เอาเลยครับผมสวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้เรากลับมาในเกมของ Dragonball Z Dokkanbattle อีกแล้วนะก็เดี๋ยวเราจะมาทำการเล่นด่าน เรดโซน กันเพราะว่าผมเนี่ยเหลือแค่สองด่านของสองของสองภาคเลยก็คือภาค Movie กับ จี ที นะเดี๋ยวมาเล่นให้ผ่านให้หมดก่อนเพราะว่าต้องบอกว่าใน part แรกเนี่ยมันจะมีแค่ไม่กี่ด่านที่เพิ่มเข้ามาเนาะ ก็ไอ้พวกที่แบบด่านพวกคูลเลอร์พวกอะไรอย่างเงี้ยพวกตัวละครหลังๆเนี่ยมันจะมาทีละ part รู้สึกตอนแรกผมนึกว่ามันจะอัปเดตทีละวันทีละวันแต่จริงๆเออมันมาทีละ part part สองก็จะเพิ่มอีกสามด่านแล้วก็ part สามเพิ่มอีกสามด่านนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ก็ประมาณนั้นนะครับซึ่ง คลิปนี้จะเป็นด่านของอะไรดีเอาเป็น Movie ก่อนละกันนะครับให้มันจบๆไปก่อนของภาค Movie ซึ่งผมก็เล่นไปแค่ด่านทาเลสนะก็คือตามที่ผมได้ลงคลิปไปอ่ะซึ่งจะมาลงด่านสลักกันนะครับ Lord Slug นะฮะตัวละครภาค Movie นะครับผม นะ ภาคเก่าแล้วด้วยแหละสู้กับโกคูไคโอเคนที่เป็นพิกโกโลอยู่ข้างหลัง <laughs> ผมจำได้เลยนะก็เดี๋ยวเราจะมาใช้ต้องจัดทีมใหม่ก่อนไหนๆเนี่ยเราก็ได้เจ็ดปีมาแล้วเนาะซึ่งเจ็ดปีเนี่ยมันแข็งแกร่งมากเราก็ใช้ทีมเจ็ดปีเลยจ้ารออะไรกันล่ะนะ อืมซึ่งทีมเจ็ดปีของ จี ที Hero นะครับผมจะเลือกใหม่อ้าวเฮ้ยเกมหลุด What the fuck อยู่ๆเกมก็หลุดอ้าว ไอะไรวะเนี่ย มามามาเข้าเกมใหม่เลยครับเมื่อกี้อยู่ๆเกมก็หลุดให้ผม ผมนี่งงเลยเกิดอะไรขึ้นกับ Dokkanbattle ของเรากันแน่ นะ จริงๆมันไม่ชื่อมันมันไม่ได้ชื่อ Dokkanbattle ครับมันชื่อดองไคแบทเทิลนะเกมเนี้ยใครเรียกผิดก็เรียกใหม่ได้นะเออดราก้อนบอลดองไคแบทเทิลนะครับ เราก็จัดเป็นทีม จี ที Hero ไปเล่นนะครับผมนะเพราะเรามีเจ็ดปีมาแล้วไงเราเอาไปเลยเจ็ดปี แล้วก็ใส่เป็น ตอนนี้คือ ไอ้สี่ปี แอล อาร์ ยังไม่ได้ อี ซี เอ นะอาจจะยังเล่นได้ไม่ดีมากในตอนนี้แต่ก็เอาจริงเล่นพอได้อยู่นะตอนยังไม่ได้ อี ซี เอ ถือว่ายังเล่นพอได้อยู่ ผมก็จะเอาไปเล่นด้วยละกันเพราะว่าเฟสสุดท้ายของสลักอ่ะเหมือนจะเป็นสีแดงมั้งเออแล้วสีฟ้ามันชนะทางท่าต้องเอาไปเล่นนะครับมันจะได้ได้เปรียบขึ้นมาหน่อยนึง โกคูฟ้าสี่ปีเบต้านี้ด้วย ประมาณนี้เอาโกคูร่างสีทั้งสี่ปีแล้วก็สองปีไปเล่นเลยละกันนะ <laughs> โอเคแล้วก็ผมจะใส่เป็นตัวละครที่มันช่วยแท้งได้บ้างอะเนาะอืม ปังไหมปังมันฮิวได้กด active ได้เอาไว้ซับ damage ตอนท้ายๆเกมก็น่าจะ work เหมือนกันผมว่าปังก็ดีเหมือนกันปังพึ่งปิดท้ายด้วยตัวละครอะไรดีครับ อืม เอาเป็น โกคูนี้ละกันนะครับโกคูนี้ก็เอามา nuke damage เนาะ เอามาเก็บลูกแก้วมาเปลี่ยนบอลให้กับเพื่อนๆของเขาบอลลุงเนาะโอเค น่าจะไหวแหละเรามีเจ็ดปีแบกซะเปล่าตัวเพื่อนดาวลุงขอลิงก์แบบลิงก์ประมาณเรื่องกลางๆได้ไหมเออ มีหรือเปล่าเพื่อน เพื่อนผมไม่มี <laughs> เจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์กันนี่ของใครเนี่ยเอออุ้ยลิงก์เต็มด้วยโอ้ของใครวะขอดูชื่อเลยฮะ จอห์นสุดยอดไปเลยเพื่อนทำได้ไง คือ Lord Slug เนี่ย phase สุดท้ายมันจะเป็นตัวละครสีแดงไงงั้นเนี่ยโกคูสี่ปีผมว่าเนี่ยพอเล่นไหวอยู่แหละ เพราะมันชนะทางธาตุได้เนาะก็เลยคิดว่าน่าจะไหว ลองดูก่อนแล้วกัน แต่สิ่งที่ควรแบบไม่ควรทำมากๆเลยก็คือห้ามประมาทเด็ดขาดนะครับผมเพราะประมาทเนี่ยเป็นหนทางแห่งความตายอยู่แล้วนะด่านนี้มันก็ตีแรงนะ Lord Slug ไม่ใช่ไม่แรงนะแรงนะครับผมประมาทไม่ได้พวกด่าน red zone เนี่ยอย่าให้มันได้แบบอย่าให้มันได้เล่นงานเรานะไม่งั้นนี่เราแบบอันตรายถึงขีดชีวิตได้เลย <laughs> โอเค ซึ่งผมจะไม่ได้เอา item support แบบสายป้องกันมานะเอาเป็น item อย่างนี้มาก็คือเพิ่มพลังโจมตีพลังป้องกันแบบดื้อๆเลยนะครับผม คิดว่าอาจจะไหวปะ มันไม่ไหวตรงที่ว่าไอ้เจ็ดปีไม่ได้โผล่มา turn แรกเลยนะประเด็นนะจบเลยเนี่ย เอาไงชีวิตดีวะ เจ็ดปีไม่โผล่มา turn แรกนี่ก็กระวนกระวายใจเหมือนกันนะเพื่อนโอ้โหบ้าไปแล้ว ลองดูแล้วกันอาจจะอาจจะไม่ตายหรอก เพราะเดี๋ยว turn หน้าเรามีปังพึ่งคอยฮิวนะครับโอ้โหหลบไม่ตาย ถ้าเกิดว่าโกคูสี่ผมไม่เคาน์เตอร์ผมตายนะผมบอกนะ <laughs> คือแบบอาจจะประมาณเกือบตายอ่ะโดนไม้ตายเข้ามาห้าแสนได้บ้างห้าแสนสี่แสนอย่างนี้ปะ อ่ะตัวแดงเท่าไหร่ตัวแดง เก้าหมื่นอืม แต่แม้แค่ตัวฟ้าตีไม้ตายเข้ามาใส่เรานะแม้แค่ตัวละครที่เราแพ้ทางธาตุอ่ะ ไม่รู้ว่าถ้าโดนเข้ามานี่จะถึงหลักครึ่งหลอดหรือเปล่าคิดว่าน่าจะถึงปะ แต่ก็ไม่รู้ว่ามันเป็นด่านแรกๆอ่ะเออแล้วเป็นเฟสแรกด้วยไง อาจจะไม่ถึงตายผมก็ไม่เคยโดนเหมือนกันแหละ <laughs> แต่ก็มาได้ครับ ยังไงก็คือผ่านได้สบายมากกว่าตอนที่เจ็ดปีเนี่ยตอนที่กาชาเจ็ดปียังไม่เข้ามานี่แน่ๆครับ เพราะว่าด่านนี้มันเข้ามาเข้ามาก่อนที่กาชาจะจะเจ็ดปีจะมานะ ซึ่งผมเห็นคนที่เล่นผ่านส่วนใหญ่ก็ใช้เป็นทีมหกปี ยู ไอ นะในการเล่น ก็เล่นไหวอยู่นะครับในหลาน Lord Slug เนาะ นี่มาแล้วครับ intro ของเรานะฮะ มาเปล่งพลัง ผมบอกเลยว่าเสียงอังกฤษนี่เท่นะ ดูดิโอ้โหเรื่องของการเบ่งพลังเนี่ยเสียงคำรามเสียงเบ่งพลังนี่แบบถือว่าเท่สุดยอดเหมือนกันนะ เพราะว่าผมก็แอบคาดหวังตอนมันตอนเจ็ดปีเซิร์ฟเวอร์ จี บี เข้ามาเนี่ย ผมก็หวังกับเรื่องของเสียงภาคอังกฤษเหมือนกันว่าจะเป็นยังไงผมอยากรู้เว้ยแล้วพอมันมาเนี่ยพอมันมันมาใน trailer ให้เราได้เห็นกันอ่ะเออชอบนะ ในบรรดาเสียงอังกฤษเนี่ยผมชอบไอเสียง intro มากแล้วแหละ intro มันเสียงมันแบบเบ่งพลังเท่ดีอ่ะเออ ชอบมาก ไป Dragon Fist ต่อยลงพื้นโลกแตกไปเลยห้าล้านสบายบอกเลย แล้วก็เป็นสลักสีเหลืองมานะครับผมอืม ไหวสบายผมว่าหลังจากที่เราเปิดได้เจ็ดปีมาแล้วเนี่ยพวกด่านแรกๆไม่น่าจะยากอะไรเลยครับคิดว่าแบบสบายๆเลยแหละจริงๆหลังจากได้เจ็ดปีมาแล้วอ่ะได้เจ็ดปีได้จัดทีมเจ็ดปีแล้วอ่ะโอ้โหด่านน่าจะสบายขึ้นเยอะครับ นะ มาเลยฮะจริงๆผมควรใช้เทมบวกไอ เอ ดี เค Defense ได้แล้วนะเพราะว่ามัน มันไม่ได้เปลืองเลยครับเพราะว่าด่าน Red Zone ด่านนี้มันใช้เวลาในการผ่านเร็วแล้ว มีแค่สาม phase เอาง่ายๆมีไม่กี่ phase หรอกอืม ลืมไปหมดแต่พูดเมื่อกี้ใช้ไอเทมได้เลยนะเมื่อกี้จริงๆไปเจ็ดปี ไม้ตายเบิ้ลการันตี ไม้ตายใส่เข้ามาของเจ็ดปีของเราไม่น่าจะเข้าเรามีการ์ดเนาะเออเรามีการ์ดนี่ turn แรก intro นะครับ คือ intro มันจะไม่โผล่มาสองครั้งสองตัวนะถ้าตัวเพื่อนโผล่มาแล้วมันขึ้น intro อ่ะตัวเราจะตัวเราที่มันโผล่มาครั้งแรกอ่ะมันจะไม่ขึ้น intro เว้ย ก็คือมันขึ้นไปแล้วของตัวเพื่อนของตัวเราก็จะไม่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ย สลับกันถ้าเกิดว่าตัวเราขึ้นไปแล้วตัวเพื่อนเวลาเปิดมา turn แรกมันก็ไม่ขึ้นแอนิเมชัน intro นะเพราะว่าเกมเขาทำมาอย่างนี้มันจะได้ไม่เสียเวลาเออ แต่จริง intro เนี่ยเราสามารถปิดได้นะเผื่อใครไม่รู้แบบว่าเสียเวลาเล่นอ่ะเอออยากเล่นเร็วๆก็สามารถปิด intro ได้ที่ตั้งค่าตรงนี้ตรง option แล้วก็ set เอ่อ option นั่นแหละไม่มี setting หรอก option แล้วก็มาเลื่อนข้างล่างเนี่ยครับมีให้เรากดปรับให้เรา skip ได้ไหมเออถ้าจะ skip พวก Active Skill หรือว่า Intro เนี่ยกดทางขวานะที่คำว่า on เนี่ยจะเป็นการ skip แต่ว่าถ้าอยากดูก็กดตรง off มันจะทำให้เราได้ดูเห็นว่าเออนะมี Active นะมี Intro นะอะไรเงี้ยมาไอเทมก่อนเลยครับผมอย่างแรก แล้วก็แน่นอนว่าสี่ปีตีไปเลย Active ฟรีๆหนึ่งครั้งจะรออะไรล่ะเพื่อน มา I'm pretty strong this time around พลังขึ้นเตาสิบเท่า ไปเลยอืมนี่ขนาดไม่คินะครับผมห้าล้านหนึ่งหลอดไปดิ ถ้าคิก็สองหลอดได้ผมบอกเลยเมื่อกี้ แล้วก็โกเจต้าแปลงร่างครับผมอืมจะบอกว่าไม่ได้ฟังเสียงอังกฤษมาเหมือนกันนะเห็นแค่ใน trailer มา ฟิวชั่นกันเถอะคาคารอต นี่ ในคนสุดท้ายที่ฉันคาดหวังให้จะฟิวด้วยนะเนี่ย มันจะเป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยฉันสามารถสัมผัสได้ ต้องพิเศษมากๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ฟิวชั่น โกเจต้าสุดหล่อของเรามาแล้วฉันไม่ใช่โกคูหรือเบจิต้าแต่ฉันเป็นคนที่จะมาทำลายแก ไม่ใช่กำจัดแกนะมาทำลายนะครับก็โอ้เป็นคำพูดที่เท่เหมือนกันนะ ของภาค Z มันบอกว่าเป็นคนที่จะมากำจัดแกเออ defeat you อะไรประมาณเนี้ยแต่ว่าของร่างสีแบบมาทำลายเลยอะ destroy นะ เท่มากถึงแม้คำพูดจะเหมือนกันแต่ว่าคำด้านหลังสุดท้ายไม่เหมือนกันหรอทั้งล่างของภาค จี ที แล้วก็ภาคซูเปอร์ไอ้ไม่ใช่ซูเปอร์เดี๋ยวภาค Z ติดคำว่าซูเปอร์โกเจต้าไงเลยติดคำว่าซูเปอร์นะครับผมนะ เพราะว่าไอ้โกเจต้าภาค Z อ่ะมันมีชื่อว่าซูเปอร์โกเจต้ามันก็เลยดูงงๆชื่อมันนี่แหละนะ <laughs> ถ้าใครแปลกใจขออภัยนะฮะโอเคมา ฮึบ ไปเจ็ดปีออกลงเลยจ้ะ คิดว่าเราไม่น่าตายหรอก สี่ปีสีฟ้าแท้งไหวอยู่แล้วนะครับโดนเตะหกหมื่นไหวจริงปะวะไหวแหละ คือโดนดักหน้ามันโดนแรงแต่ว่าหลังยิงแม้ตายผมคิดว่าน่าแท้งได้อยู่ไม่น่าตายครับ อือหือยิงไปหกล้านเบิ้ลด้วยเฮ้ยอย่าพึ่งดิ เฮ้ย นี่แย่งงานเจ็ดปีปะเนี่ย <laughs> show off ก่อนเลยครับผม ดูนะขนาดเราไม่ได้ อี ซี เอ เรายังเก่งขนาดนี้ครับ show off ไปก่อนอุ้ยไม่เคาน์เตอร์ถ้ามันเคาน์เตอร์นะบอกเลยว่า ฆ่าสลักตายแล้วนะครับ ดีนะสี่ปียังแบบมีเออการให้อภัยนะอย่าพึ่งนะให้เจ็ดปีได้โชว์บ้างดิเพื่อนอย่างนี้แหละ ไม่งั้นเมื่อกี้ถ้าเกิดว่าโกคูสี่ผมเคาน์เตอร์นี่คือสลักตายแล้วนะครับผม แทบไม่ต้องถึงแทบไม่ต้องถึงมือโกเจต้าเลยแหละ โอเคจบด่านเรียบร้อย นะ นั่นแหละครับก็จริงๆที่ว่าพอเราได้เจ็ดปีเข้ามาเนี่ยก็ผ่านง่ายขึ้นเยอะ มันจะง่ายในช่วงด่านแรกๆแต่ว่าถ้าเป็นด่านท้ายๆจะเริ่มตึงมือมากๆแล้วนะพวกบูลลี่โกเจต้ารอได้เลย พวกด่านบูลลี่กับโอเมก้าเนี่ยรอไปก่อนนะครับนะเป็นด่านที่ท้าทายมากๆผมก็ไม่เคยเล่นแต่คิดว่ามันแต่เคยเห็นมันอะ เคยเห็นในคนคนเล่นอื่นเล่นกันอะเออผมคิดว่ามันยากมากๆเลยแหละ นะถึงแม้ผมจะไม่เคยเล่นกันแต่ผมสาสามารถสัมผัสได้ว่ามันยากจริงนะครับผม อืมรับมาก่อนตั๋วห้าใบห้าเพชรกับตั๋วเจ็ดใบ ซึ่งไอตั๋วนี่คือจะได้ใช้ในการเปิดกาชาในช่วง ที่มันจะมา part สอง part สามสัก part หนึ่งอ่ะคือมันยังไม่มีกาชาเข้ามานะรอไปก่อนนะครับก็เล่นผ่านก็เก็บตั๋วไว้ประมาณนั้นนะครับ โอเค ก็จบไปแล้วสำหรับคลิปของดาเลโซ Lord Slug นะครับผมมันก็ easy ขึ้นเยอะเนาะหลังจากได้เจ็ดปีมาแล้วตามนี้นะครับอืม <laughs> คิดว่าทุกคนคิดว่าหลายคนน่าจะได้เจ็ดปีกันนะไม่งั้นก็สามารถใช้ทีมเจ็ดปีถล่มด่านได้เลยทุกด่านของเรดโซนของช่วงด่านแรกๆสบายอยู่แล้วนะครับผมโอเคงั้นเดี๋ยวคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมขอตัวไปเล่นด่านเรดโซนของภาค จี ที อีกด่านก่อนเหลือแค่ด่านเดียวเท่านั้นในตอนนี้ก็เดี๋ยวไปเดี๋ยวอัดต่อเลยแล้วกันนะครับผมเจอกันใหม่ครับบาย